สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะ มาเจอกันตอนเย็นๆแล้วครับผม ของวันที่ 7 มีนาคม 2566 นะฮะ อ้าวหลายคลิป มีแต่คลิปใหม่ๆนำเสนอนะ ต่อไปเราก็มาดูคลิปพระเอกของเรานะ เดินทางมาจะครบ 4 ปีแล้วนะหมากล้อมใหญ่กับหมากล้อมเล็ก ยังไม่ผิดหวังนะหมากล้อมใหญ่เข้านะหมากล้อมเล็กก็เข้านะ เราตามมาดูว่าเข้าแบบไหนนะครับผม แล้วก็ไปตามงวดวันที่ 16 มีนา 256ไว้เลยนะอ่ะ มาตามเวอร์ชั่นหมากล้อมแล้วครับผม หมากล้อมใหญ่นะนี่งวด1 มีนา 66นะครับเขียนไว้ให้แล้วนี่ 590417เขียนที่ 7 8 9 0 1 2 3 4 วกมา 5 6 7 8 9 0 1 2นี่หมากล้อมใหญ่นะ เข้าที่ตัวไหนฮะนี่ตัวไหนเนี่ย3 4 5 6จะต้องมา1ตัวนะ7 8 2 1จะต้องมา1ตัว ถ้าฝั่งนี้ก็ต้องใส่กันตรงนี้แหละถ้าฝั่งนี้ก็ใส่กันอย่างนี้แหละ ไม่51ก็52ไม่61ก็62ผลออกมานะ2อยู่ตรงนี้5อยู่ตรงนี้6อยู่ตรงนี้จุ่มกันอยู่เลยนะ เข้าที่652เลยนะเห็นไหม652เข้าจาจานะมันจะต้องเข้าห้องบนนะ อันนี้เป็นหมากล้อมใหญ่นะครับผม ฝั่งนี้ ประกบใส่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ประกบฝั่งนี้บางที่หลักร้อยก็มาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ตรงนี้ก็มี เรามาดูงวดนี้ หมากล้อมเล็กนะฮะ59041780ล่างนะเขียนมี2เวอร์ชั่นนะ เวอร์ชั่นหนึ่งก็เอาหลักหน่วยเขียนนะฮะ7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8นะเขียนลงมานะ เขียนลงมา3ครั้งอย่างนี้นะฮะ เข้าที่ตัวไหนฮะเดี๋ยวจะวงกลมให้ดูสีแดง เอาสีแดงวงกลมนะฮะ เข้าที่5 2นี่เข้าแถวนี้นะ เวอร์ชันนี้นะเข้าที่25นะ เขียนไปเลย925 952เวอร์ชันที่2นะ ใช้วิธี7บวกด้วย3นะฮะ ได้เท่ากับ0นะครับผม เขียน0ลงมาเลย0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1นะฮะ เข้าที่เวอร์ชันตรงนี้นะ เอาสีน้ำเงินนะ สีเขียวก็ได้นะ เข้าที่8 5 2นี่เห็นไหมเห็นไหม เขียนตรงไหนดีนะ เข้าเฉียงเหมือนกันนะนี่8 5 2 8 2 5นะถ้าเขียนอย่างนี้อ้าวเข้าที่52ชนกันนะ เรามาดูงวดนี้สิจะเข้าที่ตัวไหนนะครับผม ในชุดหมากล้อมใหญ่ ไป4 นาทีแล้วนะพูดขนาดนี้เอาหมากล้อมใหญ่ตั้งเลข2นะที่เลข2 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7นั่น หมากล้อมใหญ่เอาขีดเส้นใต้ให้ดูหน่อย ขีดเส้นแบ่งห้องนะ รับรองเสร็จนะ5 2 3 นาทีก็เสร็จ ผมจะบอกวิธีจับนะ จับมาตรงไหนนะ ฝั่งนี้ก็เอาตรงนี้แหละนี่2นี่2ใส่ตรงนี้นะ6กับ7ใส่ตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้ตัวเลขนะฮะ เขียนทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เลอะนะฮะ หมากล้อมใหญ่เดี๋ยวจะไม่เลอะ8901จะต้องมา1ตัวนะฮะ2 3 6 7จะต้องมา1ตัว ผมจะเขียนอย่างนี้นะฮะ8901 2 6 5มาอยู่ข้างล่างนะนี่ ของงวดที่แล้วนะนี่วงกลมไว้สักหน่อย6 2 5มาอยู่ข้างล่าง ถ้ามันมาอยู่ข้างล่างอย่างนี้งวดต่อไปข้างบนเนี่ยมันจะต้องมีกลุ่มนี้นะเข้ามานะครับผม นี่ตัวล่างมันนะฮะ57กับ35เอาตัวบนก่อนนะ2839นะ ได้ที่2839นะอาจจะเขียนอย่างนี้เลย8901มา1ตัว8901มา1ตัว2 3 7 2 3 6 7มา1ตัว เรากากบาทใส่ไปเลยนะอย่างนี้ เราก็จับตัวเลขนะฮะ 8 2 8 3 9 2 9 3บรรทัดบนนะบรรทัดล่าง 06 07 16 17ได้8ตัวครับผม เอาล่างตรงนี้นะ35ล่าง นี่35 57ถ้าเลขคี่นะฮะ46กับ24 46กับ42ผมจะเอาล่างตรงนี้นะ4ชุด บน8ชุดนะ ชุดเด่นอยู่แถวนี้นะ บรรทัดนี้เป็นชุดเด่น ล่างให้35กับ42นะ ลองดูนะครับผมเด่นที่สุดเด่นล่างนะฮะ ชุดบนชุดบน ไป7 นาทีแล้วเรามาดูเลข หมากล้อมน้อยกันนะฮะ หมากล้อมน้อยกันหมากล้อมน้อยก็มาที่ตัวไหนครับผม เวอร์ชันแรกใช้หลัก2นี่เขียนนะฮะ2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3ขีดเส้นแบ่ง นะฮะ จะได้ที่ตัวไหนดูล่างกันนะ ล่างมี4 5 8 9 2 3นะ เอาล่างนะ5 5 3 4 2นะ5 3 3 5 4 2 2 4นะระวังตัวนี้นะมาเหมือนกันเลยกับหมากล้อมใหญ่ สำหรับชุดบนนะ ชุดบนชุดบนอ้าว06 07 16 17นะครับผม นะทีนี้เรามาดูเวอร์ชั่นที่2นะ ใช้หลัก2บวก3นะครับผมเป็น5เขียนลงมาเลย5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6เวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันนี้ให้ระวังนะ ได้3ตัวนะ3 7 0 9 7 0นะสำหรับทางนี้นะ4 7 0 4 7 0มาเจอเลข38ระวังล่างนะ38อีกตัวหนึ่งนะครับผม38อยู่ตรงนี้นะนี่38ชุด3ตัวนะ มีประมาณแค่นี้แคปหน้าจอไว้นะฮะ นี่ชุดหมากล้อมน้อยนะ06 07 16 17ล่าง53 35 42 24นะ3ตัวให้ที่4 7 0 3 7 0 9 7 0ในชุดนี้นะ82 83 92 93 06 07 16 17เด่นนะฮะล่าง35กับ42นะฮะ46กับ57นะวงกลมให้ที่35กับ42นะในชุดล่าง ชุดบนนะ ชอบที่แถวข้างล่างนี่แหละ4ตัวนะ06 07 16 17นะ ลองไปเทียบกับกูรูท่านอื่นดูนะ แคปหน้าจอไว้นะ เอาไว้จัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันเวลาลงแผงนะครับผม หมดเวลาพอดีครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว